สวัสดีครับ คลิปนี้นะครับผมจะมา review นาฬิกา Casio G-Shock สอง รุ่นนะครับ ซึ่งจะเป็นนาฬิกาทรง square เหมือนกันนะ นั่นก็คือรุ่น GW ห้าพัน ยู นะครับ ซึ่งจะเป็นเรือนทางด้านซ้ายมือนะฮะ แล้วก็อีกรุ่นหนึ่งคือ GW-S ห้าหกศูนย์ศูนย์ นะครับ จะเป็นเรือนทางด้านขวามือนะครับ ทั้ง สอง รุ่นนี้นะครับ มีฟังก์ชันการใช้งานต่างๆเนี่ยเหมือนกับรุ่น GW-M ห้าหกหนึ่งศูนย์ ที่ผมเคยนำมา review ก่อนหน้านี้นะครับ เพียงแต่ว่าความแตกต่างระหว่าง สอง รุ่นนี้นะครับกับรุ่น GW-M ห้าหกหนึ่งศูนย์ เนี่ยจะต่างกันในเรื่องของวัสดุที่นำมาใช้นะครับ โดยเรือนทางด้านซ้ายมือเนี่ยคือรุ่น GW ห้าพัน เนี่ยนะครับ นาฬิกาทรง square ตระกูล ห้าพัน เนี่ยจะใช้ตัวเคสของตัวนาฬิกานะครับจะเป็นโลหะนะ ในขณะที่รุ่นตัวปกติคือรุ่น GWM ห้าหกหนึ่งศูนย์ นี่นะครับจะใช้ตัวเรือนด้านในเป็นเรซิน ส่วนอีกเรือนนึงนะครับคือ GW-S ห้าหกศูนย์ศูนย์ เนี่ยจะเป็นเรือนที่ใช้สายนาฬิกาที่มีการเสริมความแข็งแรงด้วยคาร์บอนไฟเบอร์นะครับ แล้วก็ส่วนของฝาหลังแล้วก็สกรูต่างๆเนี่ยจะใช้เป็นไทเทเนียมนะ ก็จะโดดเด่นในเรื่องของน้ำหนักที่เบาขึ้นนะครับ งั้นในคลิปนี้ครับผมจะมาเปรียบเทียบให้ดูนะว่านาฬิกาทั้งสองรุ่นนี้นะครับมันมีความแตกต่างไปจากรุ่นตัวปกติยังไงนะครับก่อนอื่นนะครับเราจะมาดูรุ่น GW ห้าพัน ก่อนนะคือนาฬิกาตระกูล ห้าพัน นี่นะครับหลักๆแล้วเนี่ยมันจะแตกต่างจากตระกูล ห้าพันหกร้อย ตรงที่ว่าตัวเคสด้านในของตัวเรือนนาฬิกาเนี่ยจะเป็นโลหะนะครับแล้วก็ฝาหลังจะเป็นแบบ screw back อย่างนี้นะโดยฝาหลังแบบ screw back นะครับก็จะเป็นแบบดั้งเดิมของตัวนาฬิกา Casio G-Shock ในยุคแรกๆอ่ะนะครับที่ไม่ได้ใช้เป็นแบบ plate ตัวโลหะแล้วก็ยึดด้วยสกรูสี่ด้านนะครับแต่จะเป็นฝาหลังแบบฝาเกลียวนะสำหรับรุ่นที่ผมนำมานี้นะครับจะเป็นรุ่น GW ห้าพัน ยู นะคือรหัสรุ่นที่มีตัว U ต่อท้ายเนี่ยก็แสดงให้เห็นว่ารุ่นนี้มันจะเป็นเครื่องรุ่นใหม่แล้วนะครับคือใช้รหัสเครื่องนะเป็น สามสี่เก้าห้า นะครับเครื่องรุ่นนี้เนี่ยจะเป็นรุ่นที่ฟังก์ชันการใช้งานต่างๆจะเหมือนกับรุ่น GWM ห้าหกหนึ่งศูนย์ ยู ที่ผมเคยนำมา review ก่อนหน้านี้นะครับหลักๆแล้วเนี่ยความแตกต่างจะอยู่ที่ตัวไฟหน้าจอจะเป็นแบบ แอล อี ดี นะครับแล้วก็ในโหมดของ World Time เนี่ยสามารถแสดงเวลาของเมืองต่างๆทั่วโลกได้ห้ารายการนะแล้วก็ส่วนของการแสดงผลเลขเดือนกับเลขวันที่เนี่ยสามารถจะสลับการแสดงผลกันได้นะครับอีกจุดหนึ่งที่มีความแตกต่างนะครับคือตัวกรอบแล้วก็สายของนาฬิการุ่นนี้เนี่ยมันจะทำจากเรซินที่มีความนิ่มนะครับคือ feeling ในการสัมผัสเนี่ยมันจะมีความนิ่มเหมือนเป็นยางนิ่มๆนะครับซึ่งจะแตกต่างจากตัวรุ่นปกตินะที่เป็นแบบสายเรซินที่ออกไปทางแข็งๆหน่อยนะครับงั้นสายรุ่นนี้เนี่ยมันจะมีความนิ่มมากเลยนะครับแล้วก็อีกประเด็นหนึ่งคือเรื่องของไซส์กรอบเนี่ยกรอบในการรุ่นนี้จะเป็นคนละไซส์กับตัวปกตินะฮะอันนั้นเราผมเทียบดูนะครับเรือนทางด้านซ้ายมือคือรุ่น GWM ห้าหกหนึ่งศูนย์ นะครับกรอบที่ใช้เนี่ยมันจะคนละไซส์กับตัว GW ห้าพัน นะครับถ้าเทียบจากด้านข้างนะครับ นี่นะสังเกตระยะห่างระหว่างปุ่มนะครับแล้วก็ตัวกันชนด้านข้างนี้นะครับที่มันเป็นก้อนสี่เหลี่ยมเนี่ยไซส์มันไม่เท่ากันนะมันกรอบของนาฬิกาทั้งสองรุ่นนี้ใส่ด้วยกันไม่ได้นะครับมันคนละไซส์กันนะแต่ในแง่ของฟังก์ชันนาฬิกาเนี่ยมันเหมือนกันนะครับใช้งานได้เหมือนกันนะงั้นถ้าเรามาดูตัวโหมดต่างๆของนาฬิการุ่นนี้นะครับก็หน้าแรกก็จะเป็นตัว Home Time นะครับถัดไปนะครับ ก็จะเป็นโหมด World Time นะ ก็จะแสดงเวลาของเมืองต่างเนี่ยได้ ห้า รายการนะ แต่ละรายการเนี่ยเราสามารถจะเปลี่ยนเมืองได้นะครับ ถัดไปนะครับก็จะเป็นโหมดของ Alarm นะครับ ก็จะมี Alarm ห้า รายการนะครับ แล้วก็มี หนึ่ง รายการที่เป็น Snooze Alarm ด้วยนะ แล้วก็มี Hourly Time Signal นะครับ หรือการแจ้งเตือนรายชั่วโมงนะ ถัดมานะครับก็จะเป็นนาฬิกาจับเวลาแบบเดินหน้านะครับตัว Stopwatch นะครับ แล้วก็เป็น Countdown Timer นะครับ นาฬิกาจับเวลาถอยหลังนะกดอีกครั้งหนึ่งก็จะกลับมาที่หน้าตัว Home Time นะครับงั้นฟังก์ชันก็จะเป็นอย่างนี้นะ เหมือนกับนาฬิกาทรง square ตัวอื่นๆนะครับงั้นจุดเด่นของนาฬิการุ่นนี้เนี่ยก็อยู่ที่ฝาหลังที่เป็น screw case back แบบนี้นะครับ เป็นฝาเกลียวนะ แล้วก็ตัวเคสทั้งหมดเนี่ยเป็นโลหะหมดเลยนะครับ ก็มีความแบบหรูหราขึ้นนะ เมื่อเทียบกับตัวนาฬิกาตัวปกตินะ ซึ่งเป็นฝาหลังแบบเป็นสเลดปิดผนึกธรรมดา แล้วก็มีสกรูยึดสี่ตัวนะครับจะแตกต่างกันนะฮะ ต่อมานะครับจะเป็นนาฬิการุ่น GW-S ห้าหกศูนย์ศูนย์ นะครับตัวนี้ยังเป็นเครื่องรุ่นเก่าอยู่นะ คือเป็นเครื่องรหัส สามหนึ่งห้าเก้า นะครับ ซึ่งจะเป็นโมดูลเครื่องเดียวกับตัวนี้นะ ตัวเดิมตัวนี้นะครับ ยังใช้ไฟ backlight เป็นแบบ อี แอล นะ หรือ Electroluminescent นะครับ ความแตกต่างระหว่างสองรุ่นนี้นะครับ ก็คืออยู่ที่ตัววัสดุที่ใช้นะครับ ตัวกรอบสายแล้วก็ตัวฝาหลังนะ ตัวที่มันเป็นรุ่น เอส ห้าหกศูนย์ศูนย์ นี่นะครับ ความแตกต่างหลักๆเลยนะก็คืออยู่ที่กรอบสายเนี่ยจะมีความเป็นเรซินใสๆนะครับ โดยที่ตัวสายเนี่ยจะมีการเสริมความแข็งแรงด้วยคาร์บอนไฟเบอร์นะครับงั้นถ้าเราดูเนี่ยนะครับ สายจะเขียนว่าคาร์บอนไฟเบอร์นะ และด้านในก็จะมีเป็นเส้นใยคาร์บอนอยู่นะครับ ตรงสายก็จะสกรีนว่าเป็นชื่อรุ่นนะครับ GW-S ห้าหกศูนย์ศูนย์ นะครับนะ Carbon Fiber Insert Construction นะ แล้วก็ฝั่งของสายฝั่งสั้นก็เหมือนกันนะสกรีนเหมือนกันนะครับ ส่วนที่เป็นฝาหลังเนี่ยจะแตกต่างกันก็คือรุ่นนี้เนี่ยฝาหลังจะเป็นแบบไทเทเนียมนะครับสกรูที่ยึดก็เป็นไทเทเนียมเหมือนกัน จะมีน้ำหนักที่เบาขึ้นนะเมื่อเทียบกับตัวนาฬิการุ่นปกติตัวนี้นะครับตัวนี้นะน้ำหนักเบาขึ้นแต่มันก็ไม่ได้เบาอะไรกับกันมากนักนะครับ ก็เบากว่านิดนึงอ่ะนะนะมันก็ได้ความเท่ขึ้นมานะครับ เพราะว่ารุ่นตัวคาร์บอนไฟเบอร์นี่ทาง Casio G-Shock เนี่ยผลิตมาเพียงแค่รุ่น เอส ห้าหกศูนย์ศูนย์ รุ่นนี้รุ่นเดียวนะครับ โดยตัวรุ่นที่เป็นคาร์บอนไฟเบอร์เนี่ยนะครับ มันจะมี สอง รุ่นย่อยนะ ก็คือรุ่น GW-S ห้าหกศูนย์ศูนย์ นะครับ แล้วก็มีรุ่นที่อัปเกรดขึ้นมาคือ GW-S ห้าหกศูนย์ศูนย์ ยู นะครับ ความแตกต่างเนี่ยต่างกันแค่เครื่องภายในก็คือรุ่นที่มีตัว U ต่อท้ายเนี่ยก็จะเป็นรุ่นที่ใช้เครื่องรุ่นใหม่นะ เป็นโมดูลเครื่อง สามสี่เก้าห้า นะครับ ก็คือใช้ไฟเป็นแบบ แอล อี ดี ส่วนรุ่นที่ไม่ได้มีตัว U ต่อท้ายก็จะใช้ไฟ backlight เป็นแบบ Electroluminescent ธรรมดานะครับ ส่วนกรอบสายก็จะเป็นเรซินแบบลักษณะแบบนี้นะครับ ที่มีตัวสายก็จะมีการเสริมความแข็งแรงด้วยคาร์บอนไฟเบอร์นะแค่นั้นเองนะครับ ฟังก์ชันการใช้งานต่างๆนะครับ ก็เหมือนกับรุ่นเมื่อกี้นะครับ ก็คือหน้าแรกก็จะเป็น Home Time นะ ถัดไปนะครับ ก็จะเป็น World Time นะ แต่ อันนี้เป็นเครื่องนาฬิการุ่นเก่านะ เพราะฉะนั้น World Time มันแสดงแค่รายการเดียวนะครับ แต่เราสามารถจะเปลี่ยนเมืองตรงนี้ได้นะ แต่มันก็จะแสดง World Time แค่หนึ่ง หนึ่งรายการนะครับ ในขณะที่เครื่องรุ่นใหม่จะมี ห้า รายการ ถัดไปก็จะเป็น Alarm นะครับ อันนี้ Alarm ก็มี ห้า รายการนะครับ แล้วก็มี หนึ่ง รายการที่เป็น Snooze Alarm นะครับ แล้วก็มี Hourly Time Signal นะ การแจ้งเตือนรายชั่วโมงนะครับ ถัดมาก็เป็น Stopwatch นาฬิกาจับเวลาเดินหน้านะ แล้วก็โหมดสุดท้ายก็จะเป็น Countdown Timer นะครับ จับเวลาถอยหลังนะกดอีกครั้งนึงก็จะกลับมาที่หน้า Home Time นะมีแค่นี้เองนะครับ และนี่ก็เป็นนาฬิกา G-Shock ที่เป็นทรง square เหมือนกันนะ แต่มันจะมีความแตกต่างในแง่ของวัสดุที่นำมาใช้นะครับ ถ้าเป็นรุ่นที่แบบดูพรีเมียมหน่อยนะครับ ก็ต้องเป็นรุ่นตระกูล ห้าพัน นะ อย่างเช่น GW ห้าพัน รุ่นนี้นะ ทางด้านซ้ายมือนะครับ อันนี้ฝาหลังเป็นแบบเกลียวนะ ฝาเกลียวปิดนะครับ แล้วก็ตัวเครื่องนาฬิกาตัวเคสนาฬิกาด้านในเนี่ยก็จะเป็นโลหะเลยนะครับ มีน้ำหนักพอสมควรนะ ใส่แล้วมีความถ่วงมือประมาณหนึ่งนะครับ แล้วก็กรอบสายเป็นเรซินคุณภาพสูงอ่ะนะ มันจะมีความนิ่มกว่านะ ใส่แล้วนุ่มมือกว่านะครับ ส่วนถ้าไปทางออกเท่นะ ก็จะเป็นตัวที่ใช้เป็นคาร์บอนไฟเบอร์แบบนี้นะครับ ตัวเคสนาฬิกาเนี่ยเป็นเรซินปกตินะครับ แต่ฝาหลังกับสกรูสี่ตัวเป็นไทเทเนียมนะครับ แล้วก็ได้สายที่เป็นสายแบบคาร์บอนไฟเบอร์นะ ก็จะเป็นอีกตัวเลือกหนึ่งนะครับสำหรับคนที่ชื่นชอบนาฬิกาทรง square นะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับก็นำนาฬิกาสองรุ่นนี้มาให้ดูนะสำหรับคนที่ชอบนาฬิกาทรง square นะครับสองเรือนนี้ก็ถือว่าเป็นสองเรือนที่ควรค่าแก่การสะสมนะ อาจจะเลือกเป็นเรือนใดเรือนหนึ่งก็ได้นะ หรือมีทั้งสองเรือนก็ได้นะครับ แล้วแต่ความชอบนะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับ สวัสดีครับ